僕がみんなを引っ張ってみせる。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team กันอีกแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับแน่นอน เป็นไปตามการคาดหมายนะฮะ ก็คือตู้ Dream Collection เรารู้ตัวละครเรียบร้อยแล้วฮะ นอกจากตู้ Dream Collection นะครับ ยังมีตู้อื่นอีกด้วยรวมถึงกิจกรรม Dream Championship นะฮะ โดย Dream Collection ประจำเดือนนี้ได้แก่ นายเชสเตอร์นะฮะ เชสเตอร์กริลของเรานี่เองคือ ไม่เซอร์ไพรส์ไม่ตกใจ ก็กะกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เชสเตอร์นะฮะ ตัวนี้ครับยังไม่ใช่เวอร์ชัน Next Dream นะครับ เป็นเวอร์ชัน Rising Sun ปกตินะครับ มาในตู้ Dream Collection ที่กำลังจะถึงในอีก สอง วันข้างหน้านะฮะ หรือวันที่ สิบสี่ นั่นเอง รายละเอียดข้างในนะครับ เรายังไม่รู้นะฮะ รู้แค่ว่ามาวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด เจ็ด วันรวดฮะ แน่นอนครับ Dream Collection ไม่มี step นะฮะ จะการันตีเลือกได้ตอน หนึ่งพันห้าร้อย บอลเหมือนเดิม เกลือเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วผมก็รู้ความสามารถตัวนี้แล้วด้วยนะ รู้แล้ว เดี๋ยวเอามาคุยกันนะฮะ แล้วก็ตู้มินิ Dream Collection ครับ มิซากิกับกายูเซียสนะครับ สองตัวนี้ได้เกรดจากต่างชาติประมาณ สาม ดาวถึง สาม ดาวครึ่งทั้งคู่นะฮะ อยู่ในเกรดที่ใช้การได้แต่ไม่ได้ดีมากมายนะฮะ ตู้มินินะครับจะออกง่ายกว่าตู้อื่น แต่ถึงจะออกง่ายแค่ไหนก็ไม่น่ากดเท่าไหร่นะฮะ กายูเซียสเป็นตัวละครที่ผมใช้อยู่นะฮะ แต่มันเป็นตัวละครที่ผมได้จากตั๋วนะฮะ ได้จากตั๋วไม่ได้ไปกดด้วย Dream Ball นะฮะ ผมก็เลยใช้ไปก่อนครับ ระดับเดียวกับโดมานั่นเอง ส่วนมิซากินะครับก็ดีนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดนะฮะ ทั้งสองตัวครับ จะการันตีนะครับ ตอน step ที่สี่นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และ rate ปกติ คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าออกง่ายนี่แหละ ออกง่าย เพราะว่าอัพ rate แค่สองตัวครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูความสามารถ Dream Collection นะฮะ ที่หลุดออกมานะครับ ไม่ใช่หลุดหรอก เขาเปิดเผยออกมานะฮะ ก็อย่าลืมครับ สปอนเซอร์ช่องผมนะฮะ ร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับ รู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะ เติมตังครับ เติมตังเกมกัปตันกัปตันซึบาสะ Dream Team และเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ แน่นอนว่ามีความปลอดภัยอยู่แล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องนะฮะ เติมด้วยบัตร gift card ครับ ราคาก็ประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้านะฮะ ง่ายๆเลยครับ ร้านนี้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนฮะ ต่อมาครับ หากใครต้องการฟาร์มเนื้อเรื่องครับ อย่าลืมคุณร้านของแอดมินพานุนะฮะ ก็ดำเนินการมากว่า หนึ่งพันสองร้อย ไอ ดี แล้วนะฮะ เนื้อเรื่องครับ สามร้อยห้าสิบ บาท สอง วันนิดๆนะครับ จบอีเวนต์ สอง วันจบครับ ไอวิ่งเก็บเหรียญนั่นแหละ สอง วันครับ และได้เกือบทุกอย่างนะฮะ และก็เรส สองร้อย บาทครับ Facebook ซ้ายบนเป็นช่องทางการติดต่อนะฮะ ก็แน่นอนปลอดภัย ผมกล้าการันตีนะฮะ สิบ กว่า ไอ ดี แล้วครับ ที่ผมใช้บริการครับ สุดท้ายครับ ไอ ดี ดองบอล ก็บวกจำนวนบอลไปเลยครับ ประมาณ สองร้อย ลูกนะฮะ ด้านหลังนะฮะ <laughs> ขี้เกียจแก้เลข อันนี้ผมขายเองนะฮะ มา Dream Collection ครับ ความสามารถครับ ได้เปิดเผยมาแล้วใน Discord นะฮะ เอาไปดูกันเลยดีกว่า ทักทายกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอนำเสนอผู้เล่นดีมเกลือตัวใหม่นะฮะ <laughs> ก็คือฟรานเชสเตอร์จากเยอรมนี Rising Sun นะฮะ ตัวนี้นะครับมีท่าส่งใหม่นะฮะ Elegant Pass ครับ การส่งอย่างงดงามฮะ งดงามถึงกับไปโมด้วยว่าแอนิเมชันสวยนะฮะ ต่อมาครับคือ On Auto Intercept Enhance นะฮะ ก็นั่นแหละ Auto ตัดบอล มีบอลและบอลนั้นก็คือ สองตัวละครผู้เล่นต่างชาติลบ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห นี่คือเกรดใหม่ใช่ไหมของตัว ดี ซี และ Dream Fest แน่นอนว่าตู้สเต็ปนะฮะ ที่จะออกมาจากนี้ก็คงลบ เจ็ดจุดห้า เต็มที่นะฮะ ก็ห่างกันไปน้อยแค่ ศูนย์จุดห้า เนาะ ถ้าใครไม่มีดีบอลก็ข้ามไปก็ได้ไหม แต่ก็ถือว่าเยอะขึ้น เยอะขึ้น แล้วก็ Inspire นะฮะ อันนี้ดีมากนะ เมื่อชนะ match up นะฮะ จะบวกพลังให้กองหน้าและ เอ เอ็ม นะครับ โอ้โห ดีครับ แต่คิดว่าน่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ไม่น่าเยอะ มีบล็อกท่านะครับ และจะเป็นบล็อกท่าตัดบอลด้วย มี Stamina Killer ก็คือใช้ Stamina มากขึ้นนะครับ ของคู่ต่อสู้เนาะ โดน burn นั่นเอง และยกเลิกการบล็อกท่าสองท่านะฮะ ไม่มีบวกพลังอะไรเลยเหรอ ต้อง stat ขนาดไหนวะ มันต้อง stat ขนาดไหน ไม่มีบวกพลังเลยนี่ต้อง stat ขนาดไหน ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน จะพุ่งพุ่งแบบเลโอหรือเปล่า ก็ต้องรอดูนะฮะสำหรับ เอ่อเชสเตอร์เนาะ แต่ว่าไม่มีบวก stat เลยนะ มาครับ อธิบายเพิ่มเติมนะฮะ เชสเตอร์นะครับ ท่าใหม่ Elegant Pass นะครับ Force สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็นท่าส่งที่แรงที่สุดในเกมนะฮะ ใช่ครับ สี่ร้อยเก้าสิบ นี่นะฮะ แอนิเมชันสุดสวยงามสุด elegant นะฮะ <laughs> เออ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะสวยขนาดไหนนะฮะ Auto Intercept นะครับ ก็เหมือนเดิมแหละ auto ตัดบอลน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Inspire A Forward เอ เอ็ม นะครับ จะบวกพลังนะครับ บวก stat นะฮะ Forward และกลางรุกนะครับ เมื่อชนะ match up จะซ้อนทับไม่ได้นะฮะ แต่ก็ถือว่าดีนะ แค่ชนะ match up ก็บวกพลัง มันสามารถใช้คู่กับฮอตไลน์ตัวอื่นได้ ก็คือชนะ match up ปุ๊บบวกพลังเลยประมาณนี้เนาะ นอกจากนั้นครับยังมี Special Skill Block แล้วเขาเจาะจงด้วยนะว่าเป็นบล็อกตัดบอลนะครับ ก็คือบล็อกท่าตัดบอลหนึ่งท่านั่นเองครับ แล้วก็ยกเลิกการตัดบอลยกเลิกการบล็อกท่านะฮะสองท่าครับ และสุดท้ายครับก็คือ burn stamina คู่ต่อสู้นะฮะ เออมันไม่มีบวกพลังอะไรเลย stat มันต้องเวอร์ๆนะ ไม่งั้นจะไม่โหด ก็ต้องรอดูนะฮะว่าไหวไหมที่เชส แต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าสาย debuff ไอ ดีดองบอลเนี่ยมันน่าสนอยู่แล้ว แต่ ไอ ดี ไอ ดีเก่าๆ ไอ ดีบอลไม่เยอะเนี่ย ข้ามเถอะ ลบ เจ็ดจุดห้า กับลบแปด มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ถ้าแบบว่าไม่ได้ โอ พี จริงๆเนาะ ถ้า stat ไม่ได้ โอ พี จริงๆ ต้องรอดูนะ ยกเว้น Inspire มา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้เหี้ยคนลุกเลยครับ แต่คงไม่ถึงฮะ ก็นี่ครับเป็นเชสเตอร์ ดี ซี นะฮะ debuff ครับ เพราะรอบนี้มา debuff นะฮะ ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่า ตอนนี้นะครับ คุณกดแต่เพียงตู้ step นะฮะ บอล debuff โล่นะฮะ จะน้อยกว่าตู้ ดี ซี Dream Fest มันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับ ข้อดีคือคนที่เขากดตู้เกลือเกลือ คนที่ก็ทุ่ม Dream Ball ได้ใช้ตัวพวกนี้ยาวนานมากขึ้น อาจจะตกสเปคบ้างแต่บอลบอล debuff หรือโล่สูงกว่า มันก็ต้องใช้ต่อ นี่คือข้อดีครับ ส่วนข้อเสียนะฮะ ก็คือคนที่ไม่ได้เล่นตู้เกลือนะฮะ จะรู้สึกเอ่อ fail นิดๆ ก็คือกด step แล้วได้บอลกับ debuff มากกว่า แต่ก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะว่าตู้ Dream Collection กับตู้ Dream Fest เนี่ย มันควรจะมีความแตกต่างนอกจาก status นะฮะ มันควรจะแตกต่างจากตู้ step อยู่แล้ว มันต้องดีกว่า มันต้องบวกมากกว่า มันต้องอะไรมากกว่า แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตที่แบบว่าไม่เยอะมากกว่าจนเกินไป อ่า ประมาณนั้นนะฮะ เช่น อ่า ตัวสมมติครบรอบ หก ปี ตัวตู้ step ห้าจุดห้า แล้วตัวบอลตู้ Dream Fest เป็น เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า ก็เกินไป อันนั้นมันห่างเกินไป ก็ไม่ควรเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แบบว่าแถมๆนะฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะฮะ ของ Dream Collection Chester นะฮะ แน่นอนว่า ไอ ดี หลักที่ ไอ ดี ที่กำลังจะกลายเป็น ไอ ดี หลักของผมนะฮะ ไม่กดครับ และผมก็มี ไอ ดี debuff มากดเช่นกันครับ ไม่พลาดแน่นอนครับ ตอนนี้เน็ตดีแล้วนะฮะ ก็น่าจะ live stream นะฮะ เน็ตดีหรือยังผมก็ไม่รู้นะ แต่ดีกว่าเมื่อวานนะแต่ยังไม่ได้ลอง live stream เลย มี ไอ ดี มากดแน่นอนครับ วันที่ สิบสี่ นะฮะ เจอกันครับ live stream ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ไปแล้วฮะ